วันนี้น้องน้ำตาจะมาต่อสัตว์ตัวหนึ่ง เพื่อนๆรอติดตามกันดูนะคะ
ได้ค่ะ นี่เลโก้ของน้องนานานะคะ มีหายไปบ้างนะคะ แต่วันนี้น้องนานาไม่สบาย แต่ว่าจะมาต่อสัตว์ ให้เพื่อนๆดูนะคะ เป็นตัวอะไรนะ ลองดูซิว่าตัวอะไรนะคะ เลโก้เนี่ยเขาจะเป็น ของเล่นที่เสริมทักษะในเรื่องของการความคิดสร้างสรรค์ให้กับลูกนะคะ ถ้าคุณพ่อ คุณแม่มีโอกาสก็ซื้อให้ลูกเล่นได้นะคะ อยู่นี้ราคาไม่สูงนะคะ แม่ว่าเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะนั่นน่ะ ว้าว ว้าว มันคืออะไรคะเนี่ย
ยีราฟ
ยีราฟ ว้าว มีหลายสีอย่างนี้เขาเรียกว่ายีราฟอะไรคะเนี่ย
ยีราฟเรนโบว์
เรนโบว์ไหนโชว์เพื่อนๆหน่อยสิคะ ว้าว แล้วทำไมน้องอาต้องมีสองตัวคะ
เพราะสองคนนี้เขาอยู่ในกรงเดียวกัน
อ๋อเขาอยู่ในกรงเดียวกัน เขาเป็นแฟนกันเหรอคะ เขาจะได้มีเพื่อนไม่เหงาใช่ไหม
ใช่
แล้วน้องนานาจะบอกเพื่อนๆประกอบเสร็จแล้วนะคะ น้องนานาเขาก็จะมาจัดเป็นสวนสัตว์นะคะ ตามจินตนาการของน้องนานานะคะ ก็จะมี น้องนานาทำอะไรบ้างคะเนี่ย
รถไฟ
มีรถไฟ
ไปแล้ว
มีต้นไม้ อันนี้ต้นไม้เหรอคะน้องนานา ต้นไม้เอาไว้ทำอะไรคะเนี่ย อ๋อ เอาไว้ให้พี่ยีราฟกินเหรอคะ เพราะยีราฟเขากินพืชใช่ไหมลูก ใช่ไหมคะ ใช่ แล้วก็มีรถไฟ รถไฟนั้นชื่อว่าอะไรนะที่พี่นานาบอก
ใช่
ทรอยเหรอคะ ทรอยเขามีหน้าที่พาเที่ยวสวนสัตว์เหรอคะ อ๋อ อันนี้ก็ต้นไม้นะคะ เดี๋ยวน้องนานาเขาจะมาเล่านิทานที่ทรอยนะคะ พาเที่ยวชมสวนสัตว์นะคะ ไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิคะ พาเที่ยวหน่อยค่ะทรอย
อร่อยจัง
โอ้ยีราฟบอกว่าอะไรนะลูก
ยีราฟบอกว่าอร่อย
อร่อยนะคะ กินข้าวกันใช่ไหม
และเดี๋ยวเราไปนอนกันไหม
ไปนอน กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปนอน โอ้ นอนนอน
และ <coughs> พอตกกลางคืน เพราะว่าสวนสัตว์เปิดกลางคืนไง
อ๋อ ไปสวนสัตว์กลางคืน สวนสัตว์เชียงใหม่ <laughs> ไนท์ซาฟารีนะ
ทุกคนก็
ไนท์ซาฟารีของเชียงใหม่นะ อ้าวปูนปูน จึกกระชักจึกกระชักปูนป
เดี๋ยวูว่า
น ปูนปูนจึกกระชักจึกกระชักปูนปูนโอ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ย
ไปแล้วไม่ได้ไปครับ
ไปไหนไปกันตกก็ตกด้วยกันเหรอลูกอ๋อ ซ่อมนะเป็นช่างด้วยนะคะนั่นน่ะ โอเค หลังจากเราไปเที่ยวชมสวนสัตว์แล้ว โอ้ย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 แม่ว่าต้องพักแล้วมั้งไอแล้วเนี่ยลูกไอเยอะแล้วอ่ะ
แล้วก็มีต้นไม้อีก
มีต้นไม้อีกเหรอคะ
กินเลยต้นเล็กต้นใหญ่เลย
อ๋อกินเล่นต้นเล็กต้นใหญ่เลยเหรอคะ อันนี้มันต้นอะไรคะเนี่ยต้นมะพร้าวแล้วเขากินได้เหรอคะ กินได้ อ๋อ
เขากินใบไง
อ๋อเขากินใบเหรอคะ จินตนาการของเด็กนะคะ
คล้าย คล้ายไดโนเสาร์ที่ไม่ดุเลย
อ๋อเป็นไดโนเสาร์ที่ไม่ดุใช่ไหมคะ
ใช่ไดโนเสาร์ใจเย็น
อ๋อน้องนาเขาจะชอบยีราฟนะยีราฟก็จะเป็น สัตว์คอยาวๆนะคะ
เออ
เวลาไปเที่ยวก็จะไปให้อาหารบ่อยค่ะ งั้น จะบอกเพื่อนๆว่าไงดี ให้เพื่อนๆรักสัตว์ใช่ไหมคะ
ใช่
สัตว์
ห้ามรังแกสัตว์ด้วย
ห้ามรังแกสัตว์เวลาไปสวนสัตว์ก็คือ
ให้อาหารสัตว์
ไม่เอา ให้อาหารอย่าเอาอะไรที่เขากินไม่ได้ไปแอบป้อนเขาใช่ไหมลูก
ใช่
น้องนานาไปเห็นนานารู้สึกไม่ชอบใช่ไหม
ใช่
โอเค งั้นคลิปนี้เราไปก่อนนะคะ เป็นไงคะ บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน ช่วงนี้ฝนตกนะ น้องนาโดนละอองฝนนะคะ ก็เลยเป็นหวัดนะ ให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ คลิปนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ฮงก็เฝ้าพี่นะแม่ฮงฮงเฝ้าพี่ใช่ไหมครับฮงเอ้ย
ว้า ว
ฮงฮงพี่นานาอยู่นี่ลูก
แม่
ใช่ครับแม่ฮงนอนเฝ้าพี่ครับ
แม่คะ
ว่าไงลูก
ยีราฟ
ยีราฟ ยีราฟ ยีราฟไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย นานาบ๊ายสิลูก